อันนี้ก็พี่คิด เจ้าของสวนเนาะ
ครับ
เป็นสวนแบบ ให้พี่คิดแนะนำดีกว่า
เป็นสวนแบบเอ่อ ผสมผสาน
มีอะไรบ้างพี่คิดที่นี่
มีอะไรผักกูดมี ชมพู่เงาะนะครับเงาะนี่ครับ
อืม ชมพู
อ๋อรู้เป็นลูก
่ อืม นี่
อันนี้มีโกโก้ปึ๊บ
โกโก้
อันนี้ก็กินได้อีกด้วยเขาเรียกว่าผักกูด
ผักกูดกล้วย
ฝรั่งก็มี
อืมฝรั่ง
มะกอก็มี
มะกอดูฝรั่งดูฝรั่งอืม
สามวันเราจะตัดของพวกนี้เก็บของพวกนี้ไปขาย
อืม
ประดู่ไหม ประดู่ไหม
ใช่ครับ
ประดู่อันนี้พยุง
มอกมะฮอกกะนี
มะฮอกกานีนี่ก็มะฮอกกานี
อืม
อ่า
มะฮอกกานีไม้ที่โตเร็ว
กำลังจะเหลือง
อันนี้คือปีแรก
อืม
แล้วยิ่ง โอ้สามสี่ปี ยิ่งเยอะกว่านี้
ไม่เป็นไรนะ สนิมจ้ะ
ไม่ใช่สนิมเราจะให้ดูว่า เป็นจุดเป็นจุดแบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่างเนี้ยเนี่ย
อ่า
หลักทางวิชาการเขาเรียกว่ามันจะมีแมลงตัวนึงเรียกว่ามวนโกโก้
อืม
อ่ามันชอบมากิน ผิว ทำให้ผิวไม่สวย
ใช่ครับ
แต่ ขายได้ปกติแล้วก็เราเอาไปสามารถเอาไปแปรรูปเอาเมล็ดข้างในได้ปกติ
อ่า
มันมันไล่หน่อยพี่
ครับ
อืม
ถึงสองไร่ไหมหรือ
ประมาณ เออที่ไทยเนี่ยนะ ประมาณสัก
อืม
สองไร่
<laughs>
<laughs>
พี่จี๊บอกว่า
บังคับจนได้กินอะ
พี่จี๊บอกว่ายังไม่สุกหรอกงั้น
โอ้แทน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 
แทนแทนแทนแท น
ฟิวเงาะ
นี่ปุ๊บเสกมาฟับอ้า
โอ้โหมีเสกมีเสก อืม เงาะชมพู่ฝรั่ง
เงาะลอยจากฟ้า
เงาะลอยจากฟ้าตัดภาพมาที่นี่เช็ดเหงื่อแล้ว จนจะหมดสวนแล้ว
อะไรผู้ตายผู้ตาย
เออ โอ้โห
อ่ะต้นนี้ต้นนี้คือเป็นต้นที่เขาเรียกว่าแก้เคสให้กับพี่คิด
อืม
ก็คือมันสูงเกินไป
อืม
เนี่ยดูนะมันสูงเกินไป
โอ้
โอกาสที่มันจะเจอพายุโค่นหัก ก็เลยใช้วิธีการเสียบข้างตรงนี้ อันนี้คือแตกแล้ว ใช้ได้แล้ว
อืม นี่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 
อ่ะ ก็
พี่ ทำอะไร
มันดีคุดแล้วแหละ ร้อน
ไปเอาอะไรเขามานะ
เฮ้ย พาเจ้าของสวนเขาลองขุดดูครั้งแรก
เอาไหนบอกลูกไหนบอกลูกสวนนะ
ครั้งแรก เออเออ
เออ
ลูกสวนลูกสวน
โอ้
โอ้จำไม่ได้วะ
อะไรอะไรอะไร
นี่ก็กล้วยไข่
หมดสวนแล้วมั้ง
ยังไม่หมด
เอาของเขามาหมดสวนแล้วมั้ง โอ้